สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับการแปะ Post-it นะครับ แต่เป็นการแปะ Post-it บนมือถือของเรานะครับ มือถือ iPhone จะใช้แอปพลิเคชันอะไรนะครับ ใช้ยังไงได้บ้าง แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ ตั้งค่ายังไงถึงจะใช้งานได้ตามที่เราต้องการ เดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่าก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆไปอัปเดตให้เป็น iOS สิบสี่ ก่อนนะครับ เพื่อให้ใช้ฟังก์ชันได้อย่างถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะครับ ก็แอปพลิเคชันนี้นะครับ Sticky Widget นะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับอ่าเรามาที่หน้า Home นะครับของ iPhone นะครับอ่าเพื่อนๆแตะที่หน้าจอค้างนะครับ แล้วกดที่มุมบนซ้ายนะครับที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ โอเค เราจะเลือกมาที่ Sticky Widget นะครับอ่าเราแตะมานะครับอ่าผมตรงนี้ก็จะมี สาม ขนาดนะครับอ่าสมมุติว่าผมเอาขนาดนี้นะครับเรากดมาที่เพิ่ม widget นะครับอ่าเมื่อกดมาแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนสี จะเปลี่ยนขนาดตัวอักษรเปลี่ยนฟอนต์เนี่ยเราแตะมาที่ข้อความนะครับ เราแตะมาที่ widget นะครับ แล้วเราก็สามารถทำการแก้ไขได้เลยนะครับอ่าสมมุติว่าอ่าดูหนังนะครับอ่าดูซีรีส์แล้วกันอ่านะฮะดูซีรีส์บ่ายโมงบ่ายบ่ายสองแล้วกันอ่านี่นะฮะเราก็กด save นะครับ ทีนี้ถ้าจะเปลี่ยนสีนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนสีเราแตะมาที่ Sticky Widget นะครับอ่าเราแตะค้างนะครับ เราแก้ไข Widget นะครับอ่าให้ดูตรง Background Color นะครับ ปกติจะเป็นสีเหลืองอยู่นะฮะก็สามารถเปลี่ยนได้นะฮะสมมติผมจะเปลี่ยนไปเป็นสีฟ้าอ่า Text Color นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับอ่าอ๋อแต่ถ้าเป็นตัวฟรีน่าจะมีสีดำอย่างเดียวนะครับอ่าเราสามารถทำการเปลี่ยนฟอนต์ได้นะอ่าผมเปลี่ยนเป็น System นะครับ ขนาดตัวอักษรเราก็สามารถแก้ได้นะครับ ตรงนี้ Alignment ก็คือรูปแบบตัวอักษรนะครับ จะเอาแบบไปชิดซ้ายชิดขวา อยู่บนอยู่ล่างสามารถแก้ไขได้เลยนะครับอ่าในที่นี้สมมุติว่าผมไม่เปลี่ยนนะฮะผมก็กดแตะมานะครับอ่าทีนี้การที่จะเพิ่ม widget อีกอันหนึ่งนะครับ เรากดมาที่นี่นะครับ widget แล้วก็เลือกที่ Sticky Widget อีกอันหนึ่งนะครับกดเพิ่ม widget มานะครับคนที่ลงมาครั้งแรกเนี่ยก็จะพบว่าบางทีมันจะมีปัญหานะครับ ก็คือข้อความมันเบิ้ลกันนะครับ เราจะแก้ไขนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการ แตะค้างนะครับ แล้วเลือกมาที่แก้ไขวิดเจ็ตนะครับอ่าแล้วเราเปลี่ยน Note ไอ ดี นะครับ Note ไอ ดี เนี่ยเวลาลงมาครั้งแรกมันจะตั้งเป็น สองเก้าศูนย์ นะครับ ถ้า Note ไอ ดี มันซ้ำกัน มันจะทำให้ข้อความมันลิงก์กันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน Note ไอ ดี ไปเป็นอันอื่นนะ สมมติผมเลือกไปเป็น หนึ่ง แทนนะครับอ่ะผมจะเปลี่ยน สีด้วยนะครับอ่ะสมมุติว่าเปลี่ยนไปเป็นสีชมพูนะครับ อ่าอันนี้ข้อความผมไม่แก้แล้วกันนะฮะอ่าข้อความอ่ะเดี๋ยวแก้ก็ได้นะฮะข้อความ นี่นะฮะอ่านหนังสือ บ่ายสี่ อ่ะกดเซฟนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เราสามารถ ทำการเลื่อนวิดเจ็ตได้นะครับ เราจะเอาอันไหนไว้บนไว้ล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองสร้างอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เอาเป็นแบบ แบบแนวนี้บ้างนะครับ อ่ะถ้า มันไปลิงก์กันอื่นอีกก็เหมือนเดิมนะครับ เรากดที่ แก้ไขวิดเจ็ตนะครับ แล้วก็ เลือก ไอ ดี อื่นนะฮะ สมมุติว่าเป็น ไอ ดี ห้า นะครับ ผมแก้ฟอนต์หน่อยนะครับ แล้วก็ อ่ะ แท็บ edit อันนี้เอาข้อความที่เคย copy ไปแล้วนะฮะ โอเค ก็จะ ประมาณนี้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด ติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ